ฝืนชะตาชายาอสูร ตอนที่สามร้อยเก้าเรื่องครึกโครมของเทียนเฉิงหนึ่ง ภายในห้องเซี่ยจือซีลืมตาขึ้นก็หันไปเห็นนายท่านชี่ยอสตรีนางหนึ่งเข้ามา เขาพยายามขยับตัวคิดจะลุกขึ้นแต่ก็ถูกชายชรากดตัวเอาไว้ จือซีข้าเชิญท่านหมอผีมาแล้วเจ้ามีทางรักษาแล้ว เมื่อคิดได้ดังนั้นนายท่านเซี่ยรู้สึกหวั่นไหวดวงตาพร่างพราวไปด้วยน้ำตาสวรรค์รู้ดีตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาได้รับเจ็บปวดเพียงใดหลายครั้งที่เขานึกอยากจะไปแบกรับความทุกข์ทรมานทั้งหมดแทนบุตรชาย แต่ว่าเขาทำได้แค่มองมองดูโดยไม่อาจช่วยอะไรได้ ท่านพ่อ ริมฝีปากของจือซีสั่นระริกนึกอยากจะเอ่ยปากพูดบางอย่างออกมา สุดท้ายก็กลืนคำพูดทั้งหมดลงคอ เขามองไปยังหมอผีที่ยืนอยู่ด้านข้าง เขาพยักหน้าเล็กน้อย ท่านหมอผีขอให้ท่านช่วยรักษาข้าอย่างสบายใจเถอะ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ข้ายอมรับได้ ร่างกายของเขาไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเขาอีกแล้ว เกรงว่าในโลกใบนี้คงไม่มีใครสามารถรักษาเขาได้ วางใจเถอะเว่ยอีอียกยิ้ม มีอาจารย์ดูอยู่ใกล้ๆ หากไม่ไหวจริงๆนางจะต้องช่วยลงมือแน่ในโลกใบนี้ไม่มีโรคอะไรที่นางรักษาไม่ได้ ได้ฟังดังนั้นสองพ่อลูกตระกูลเซี่ยมองกู่รั่วอวินอย่างประหลาดใจ แม้พวกเขารู้ว่าเว่ยอีอีกราบนางเป็นอาจารย์แต่คิดว่าเพราะยาอายุวัฒนะเป็นสาเหตุ ส่วนเรื่องวิชาแพทย์ไม่น่าจะมีใครเหนือกว่าเว่ยอีอีผู้มีตำราแพทย์ ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลานี้มีเพียงเซี่ยหลินยวี่เท่านั้นที่มีท่าทางนิ่งเฉยเหมือนไม่ได้ยินอะไร เขาใช้สายตาเทิดทูนมองไปยังสตรีที่ตนเองคิดถวิลหามาหลายปี ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเขาว่าวิชาแพทย์ของท่านพี่ยอดเยี่ยมเพียงใด สามารถพูดได้ว่าแม้จะแขนขาหักหรือกระดูกแตกละเอียด นางก็สามารถทำให้หายเป็นปกติได้ในเวลารวดเร็ว ท่านหมอผีเชิญท่านเริ่มรักษาเถอะ เซี่ยจือซีเผยยิ้มอ่อนแรงใบหน้าเต็มไปด้วยความตื้นตันใจ ไม่ว่าผลสุดท้ายเป็นอย่างไรในเมื่อท่านหมอผีมาแล้วเช่นนั้นก็ถือว่าให้เกียรติพวกเขา แม้จะล้มเหลวเขาก็ไม่โทษนาง อาการของท่านข้าได้ยินจากอาจารย์มาแล้ว ท่านเป็นเช่นนี้เพราะมีคนใช้แมลงพิษกับร่างของท่านแมลงพิษชนิดนี้จะดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการกัดกินพลังชีวิตวิญญาณของท่าน เป็นเพราะการสูญเสียพลังวิญญาณทำให้ท่านอ่อนแอลง อีกทั้งข้ามองออกว่าวิญญาณของท่านอ่อนแอลงมากคิดว่าหากปล่อยไว้อีกไม่กี่วันก็ไม่อาจมีใครช่วยท่านได้อีก วิญญาณเป็นสิ่งสำคัญในร่างกายมนุษย์ ความเจ็บปวดที่วิญญาณถูกกัดกินเป็นชิ้นๆ คือสิ่งที่คนทั่วไปทนรับได้หรือ เซี่ยจือซื้อดอหนได้ถึงวันนี้ถือว่าไม่ง่าย แมลงพิษ สีหน้าของนายท่านเซียเปลี่ยนไปเซี่ยจือซีถูกแมลงพิษได้อย่างไร อีกทั้งหมอมากมายเหล่านั้นก็มองไม่ออกว่าเขาถูกแมลงพิษแต่ก็ยืนยันได้ว่าแมลงพิษชนิดนี้ไม่ใช่แมลงพิษธรรมดา มันซ่อนอยู่ในโลหิตของมนุษย์ไม่มีใครหามันพบ ตระกูลเซี่ยไปขัดแย้งกับศัตรูเช่นนั้นเมื่อใดกัน เหตุใดเขาจึงไม่รู้สักนิด ท่านหมอผีถ้าเช่นนั้นแมลงพิษในร่างของจือซีสามารถรักษาได้หรือไม่ นายท่านเซี่ยขมวดคิ้วแน่นมองหมอผีอย่างวิตกกังวล แมลงพิษชนิดนี้อันตรายอย่างยิ่ง หากไม่ระวังก็อาจทำให้ผู้รักษาพลอยเดือดร้อนไปด้วย ดังนั้นน้อยมากที่จะมีหมอคนใดยอมยุ่งเกี่ยวกับแมลงพิษชนิดนี้ ข้าสามารถบีบให้แมลงพิษออกมานายท่านเซี่ยท่านถอยไปก่อนเถอะ สายตาของเว่ยอีอีหนักแน่นจริงจังขึ้น เปิดปากพูดอย่างเอาจริงเอาจัง ได้ยินดังนั้นนายท่านเซี่ยและเซี่ยหลินยอวอถอยหลังไปสองสามก้าวมอบพื้นที่ว่างด้านหน้าของเตียงให้แก่เว่ยอีอี ตอนที่สามร้อยสิบเรื่องครึกโครมของเทียนเฉิงสอง เมื่อเทียบกับนายท่านเซียที่สายตาเต็มไปด้วยความวิตกกังวลแล้วเซี่ยหลินยอวี่กลับไร้แววกังวลใดๆเขารู้ว่าแค่มีท่านพี่อยู่จะไม่เกิดปัญหาใดๆขึ้น เขาเชื่อนางความเชื่อเช่นนั้นอยู่เหนือทุกอย่างราวกับว่าบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่นางทำไม่ได้ เว่ยอีอีสูดหายใจเข้าลึกๆดึงเข็มเงินที่เตรียมเอาไว้ออกมาจากแขนเสื้อค่อยก้าวเข้าไปตรงหน้าของเซี่ยจือซี เอ่ยออกไปว่าหลังจากนี้จะมีความเจ็บปวดอยู่บ้างท่านต้องอดทนไว้ เซี่ยจือซียิ้มขึ้นในระยะนี้มีความเจ็บปวดใดบ้างที่ข้าไม่เคยลิ้มรสท่านหมอผีท่านวางใจเถอะความเจ็บปวดเพียงเล็กน้อยสำหรับข้าแล้วไม่หนักหนาอะไรท่านลงมือเถอะ เว่ยอีอีพยักหน้าดึงเข็มเงินออกมาจากในผ้าเช็ดหน้าอย่างระมัดระวังค่อยๆฝังเข้าไปในร่างกายของเซี่ยจือซีเบาๆซูมพลังที่แข็งแกร่งส่งผ่านเข็มเงินเข้าสู่ร่างกายราวกับทะลุเข้าไปในวิญญาณความเจ็บปวดทำให้สีหน้าของเซี่ยจือซียิ่งขาวซีดขึ้นทุกทีเขาจับผ้าปูเตียงไว้แน่น เจ็บความเจ็บปวดเช่นนั้นเจาะเข้าไปในวิญญาณเมื่อเทียบกับความเจ็บปวดที่ต้องทนรับอยู่ทุกวันยังถือว่าความเจ็บปวดครั้งนี้มีมากมายกว่าหลายเท่า เดิมทีเขาคิดว่าความเจ็บปวดเช่นนั้นถือเป็นจุดสูงสุดแล้วแต่ความเจ็บปวดที่กำลังทนรับอยู่ในขณะนี้ต่างหากที่เป็นความเจ็บปวดที่แทบทำให้จิตวิญญาณฉีกขาดเป็นชิ้นๆแต่เพื่อตระกูลเซี่ยเพื่อท่านพ่อและยี่เอ๋อเขาต้องอดทนต่อไป พรวดทันใดนั้นเว่ยอีอีที่กำลังฝังเข็มให้เซี่ยจือซีมีสีหน้าขาวซีดพลันกระอักโลหิตสดๆออกมาร่างของนางล้มลงมาแสดงสีหน้าน่ากลัวก่อนจะพูดออกมาเสียงเบาแมลงพิษมังกร ในร่างของเขาที่แท้มีแมลงพิษมังกรทั้งยังเป็นแมลงพิษมังกรปราณกษัตริย์อะไรนะสีหน้าของทุกคนเปลี่ยนไปโดยเฉพาะนายท่านเขาโกรธจนร่างสั่นสะท้านไปทั้งร่างพลังระเบิดออกมาจากร่าง จนเกิดเป็นเสียงตูมปะทะเข้ากับโต๊ะและเก้าอี้ด้านข้าง แมลงพิษมังกรเหตุใดจึงเป็นแมลงพิษมังกรผู้ใดที่มีความเครียดแค้นกับตระกูลเซี่ยของเราถึงขนาดคิดจะสังหารลูกหลานของตระกูลเซี่ยเรา ปรมาจารย์แห่งพิษเทียนกู่ในเวลานี้ในสมองของนายท่านเซี่ยก็ปรากฏชื่อเช่นนี้จริงสินอกจากปรมาจารย์พิษเทียนกู่ ในยุทธภพยังมีใครใช้พลังเช่นนี้ได้อีกแต่เขาไม่เข้าใจนายท่านเซี่ยและปรมาจารย์พิษเทียนกู่มีความแค้นอะไรกันเหตุใดเขาจึงทำเช่นนี้กับจือซี อาจารย์เว่ยอีกัดปากแน่นหันกลับไปมองกูรั่วอวินเอ่ยปากพูดอย่างรู้สึกผิดขออภัยพลังของแมลงพิษตนนี้แข็งแกร่งเกินไปข้าถูกมันกดทับไว้ไม่อาจบีบมันออกมาได้ นี่เป็นภารกิจแรกที่มอบให้นางแต่นางกลับล้มเหลว อีกทั้งนางรู้ดีว่าระหว่างตระกูลเซี่ยและอาจารย์มีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดา เว่ยอีนี่เป็นเรื่องที่ข้าคิดไม่ถึงสายตาของกูรั่วอวินจากหวั่นไหวกลับเป็นปกติเผยรอยยิ้มบางก่อนจะเอ่ยออกมาเดิมทีข้าคิดจะอาศัยพลังของเจ้าก็สามารถบีบให้แมลงพิษออกมาแต่ไม่ได้คิดถึงว่ามันเป็นแมลงพิษมังกรในตำนาน ครั้งนี้แม้แต่ข้าก็ประมาทเกินไปแมลงพิษมังกรคิดไม่ถึงว่าในร่างกายของเซี่ยจือซีจะมีของดีเช่นนี้อยู่ หากจับแมลงพิษมังกรตัวนี้ได้นางหวังว่าจะสามารถช่วยมังกรครามรักษาดวงตาได้ ข้ารู้ เซี่ยจือซียิ้มขึ้น ท่านหมอผีท่านไม่ต้องโทษตัวเองหรอก ข้ารู้แต่แรกแล้วว่าไม่มีใครช่วยข้าได้ ดังนั้นตั้งแต่แรกข้าก็ไม่ได้ตั้งความหวังอะไรไว้ แม้จะพูดเช่นนี้แต่ใครจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปบ้าง พูดตามจริงแม้แต่หมอผีเองก็หมดหนทางเขาต้องทำใจยอมรับ ใครพูดว่าเจ้าจะตาย เว่ยอีอีกรอกตาไปมา ข้าหมดหนทางช่วยเจ้าไม่ได้หมายความว่าอาจารย์ของข้าไม่มีหนทางช่วย อาจารย์ให้ข้าลงมือเพื่อต้องการทดสอบความก้าวหน้าของข้าตลอดช่วงหลายปีนี้ นางเป็นผู้แข็งแกร่งที่แท้จริง หากมีนางอยู่จะไม่มีทางเกิดเรื่องร้ายใดๆขึ้นกับเจ้า ตอนที่สามร้อยสิบเอ็ดเรื่องครึกโครมของเทียนเฉิง สาม ที่จริงเว่ยอีอีก็ไม่รู้ว่ากูรั่วอวินสามารถช่วยรักษาให้เขาได้จริงหรือไม่ เพียงแต่เมื่อหันไปมองใบหน้าที่ราบเรียบของเจ้าตัว นางก็เข้าใจอย่างแจ่มชัดอาจารย์มั่นใจว่าทำได้ ไม่เช่นนั้นเมื่อได้ยินว่าเป็นแมลงพิษมังกร คงไม่แสดงท่าที่นิ่งสงบเช่นนี้ อีอีเจ้าไปนำขวดมาแมลงพิษมังกรตัวนี้เป็นของดีเป็นส่วนผสมในการปรุงยาที่สำคัญ จะให้มันหายไม่ได้ กูรั่วอวินลูบปลายคางหรี่ตามองเซี่ยจือซีสายตานั้นทำให้เซี่ยจือซีขนลุกพองไปทั้งร่าง ราวกับโจรคนหนึ่งกำลังคิดจะปล้นเขา เจ้าค่ะอาจารย์ เว่ยอีอียิ้มเจ้าเล่ห์เหมือนสุนัขจิ้งจอก ในดวงตาเต็มไปด้วยเสน่ห์ยั่วยวน นางรู้ว่าอาจารย์ของตนกำลังสนใจแมลงพิษมังกร ไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวนางนิ่งไว้อาลัยให้เจ้าแมลงพิษมังกรตัวนี้อยู่ในใจพักหนึ่ง สาวน้อยกู้เจ้ามีวิธีหรือ นายท่านเซี่ยหันกลับมาถามกูรั่วอวินอย่างสงสัย ไม่ใช่ว่าเขาไม่เชื่อแต่ในยุทธภพต่างล่ำลือกันว่าหมอผีกลับกูรั่วอวินเป็นอาจารย์เพราะนางสนใจสูตรยาในมืออีกฝ่าย แม้ว่าพรสวรรค์ในด้านวรยุทธ์ของกูรั่วอวินนับว่าไม่เลว แต่ไม่แน่ว่าจะแตกฉานในวิชาแพทย์ด้วย ดังนั้นนายท่านเซี่ยไม่อาจเชื่อว่าโรคที่แม้แต่หมอผีก็ยังหมดหนทาง นางจะสามารถรักษาได้ ข้าขอลองสักหน่อย กูรั่วอวินยักไหล่ในดวงตาเต็มไปด้วยรอยยิ้มอย่าลืมว่าในมือของนางยังมีจื่อเสียเป็นไพ่ตายเช่นนั้นก็ได้ นายท่านถอนหายใจออกมาสถานการณ์ในเวลานี้ยังจะทำอะไรได้อีก ก็ให้นางลองดูสักครั้งเถอะ เจ้าพูดอะไร พูดอีกครั้งสิ ภายในห้องใหญ่ที่ประดับตกแต่งอย่างหรูหรา เซี่ยฉีผุดตัวลุกอย่างตกตะลึงใบหน้าหล่อเหลาทรงภูมิฐานเต็มไปด้วยความยินดี ทั้งยังมีความตื่นเต้นที่ปกปิดไม่มิดนั่นอีก หมอผีทำไม่สำเร็จแม้แต่นางก็ไม่อาจรักษาเซี่ยจือซี เจ้าคนเลวระยำนั่นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่าช่างดีจริงดีจริงโรคที่แม้แต่หมอผีก็หมดหนทางในโลกใบนี้ยังจะมีใครสามารถรักษาได้อีก ฮ่าฮ่าฮ่าสวรรค์ช่างมีตาจริงๆนึกไม่ถึงว่าท่านปรมาจารย์พิษจะมีความสามารถจริงๆครั้งนี้ข้าจะดูว่าใครยังสามารถช่วยเซี่ยจือซีได้อีก นายท่านรองเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ข้าน้อยแอบสอดแนมมาชายผู้นั้นโค้งคำนับและพูดต่อเพียงแต่ว่าได้ยินว่ากูรั่วอวินจะลงมือรักษาด้วยตนเอง เซี่ยฉีเหยียดยิ้มเย็นมุมปากยกยิ้มเย้ยหยันกูรั่วอวิน ก็แค่คนไร้ประโยชน์ที่โชคดีได้สูตรยายุวัฒนะมาไว้ในครอบครองหากไม่ใช่เพราะสูตรยาสามสี่แผ่นนั่นนางคิดว่าหมอผีจะยอมติดตามนางหรือ ข้าไม่อาจไม่ยอมรับว่าพรสวรรค์ของนางที่ยังอยู่ในวัยเยาว์ไม่เลวจริงๆแต่น่าเสียดาย คิดจะให้หมอผีผู้หยิ่งผยองยอมสวามิภักดิ์อย่างแท้จริงเรื่องนั้นไม่มีทางเป็นไปได้อย่างเด็ดขาด อีกทั้งยังเป็นโรคที่แม้แต่หมอผียังรักษาไม่ได้นางยังจะมีวิธีใดอีก เขาไม่มีทางเชื่อว่าวิชาแพทย์ของกูรั่วอวินที่ยังอ่อนวัยจะเก่งกาจกว่าหมอผี ถึงอย่างไรวิชาแพทย์กับวรยุทธ์ไม่เหมือนกัน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์แต่เป็นอายุและประสบการณ์เส้นทางของผู้ที่มุ่งมั่นจะฝึกวิชายิ่งผ่านไปนานเท่าใดก็จะยิ่งแตกฉานมากขึ้นเท่านั้น กูรั่วอวินก็เป็นแค่เด็กสาวใสซื่อเท่านั้นนอกจากโชคดีอยู่หน่อยก็ไม่มีประโยชน์ใดอีกถึงอย่างไรก็ไม่มีทางรักษาโรคของเซี่ยจือซีได้ นายท่านเซี่ยไม่ใช่ว่าเจ้าอดทนได้ดีเยี่ยมหรือข้าเซี่ยฉีอดทนอดกลั้นมานานหลายปีในที่สุดก็ผงาดขึ้นมาได้เสียทีนับจากนี้ไปเทียนเฉิงแห่งนี้เป็นของข้าใครที่ยอมภักดีก็จะเจริญรุ่งเรืองใครต่อต้านมันต้องตาย หากไม่ใช่เพราะไม่ต้องการให้นายท่านเซี่ยไม่ไว้ใจในวินาทีนี้เซี่ยฉีนึกอยากจะเชิดหน้ากลั้วหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ระบายความอดกลั้นและความไม่เต็มใจของเขาตลอดช่วงหลายปีมานี้ ตอนที่สามร้อยสิบสองเรื่องครึกโครมของเทียนเฉิงสี่ ในขณะนั้นเหนือเทือกเขาซึ่งห่างจากเทียนเฉิงไปไม่ไกลลำแสงสีทองพลันพุ่งลงมาจากท้องนภาก่อนจะแผ่รัศมีครอบคลุมเทือกเขาทำให้เทือกเขาทั้งลูกถูกปกคลุมด้วยรัศมีสีทองทำให้ผู้คนที่อยู่ใกล้กับเทือกเขาแห่งนั้นพากันตกตะลึงแต่ไหนแต่ไรมาพวกเขาไม่เคยพบไม่เคยเห็นปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อน การปรากฏตัวของสัตว์เทพปาฏิหาริย์แห่งท้องนภาแม้แต่สถานที่ซึ่งอยู่ห่างจากเทือกเขาไปไกลอย่างเทียนเฉิงล้วนเห็นเป็นแสงสีทองอร่ามตา ดังนั้นทั้งเทียนเฉิงจึงเกิดเป็นกระแสครึกโครมไปทั่ว เหล่าผู้นำกลุ่มอำนาจต่างๆพากันมารวมตัวอยู่ที่ตระกูลเซี่ยรวมถึงผู้ที่ถูกจับโยนออกจากตระกูลเซี่ยในวันนั้นอย่างนายท่านหง ทั้งหมดกำลังหารือกันว่าเทียนเฉิงควรจะทำอย่างไรในยุทธภพสัตว์วิญญาณที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขของสัตว์เทพมีน้อยยิ่งกว่าน้อยแต่เมื่อได้ครอบครองแค่หนึ่งตน ยังถือว่าล้ำค่ายิ่งกว่าได้ครอบครองทั้งยุทธภพเช่นนี้แล้วทุกคนจะไม่ตื่นเต้นได้อย่างไรนายท่านเซี่ยสัตว์เทพปรากฏตัวขึ้นแล้วจะต้องดึงดูดความสนใจของกลุ่มอำนาจมากมายพวกเราเทียนเฉิงควรจะรีบไปจับสัตว์วิญญาณตนนี้ไม่เช่นนั้นหากถูกกลุ่มอำนาจอื่นพบเข้าโอกาสก็จะเหลือน้อย ผู้ที่พูดคือป้าเจิ้นเทียนผู้ที่กูรั่วอวินคุ้นเคยแรกเริ่มเดิมทีในงานประมูลที่แดนชิงหลงป้าเจิ้นเทียนเคยประมูลยาเสริมความงามและเป็นเพราะการมาเยือนของเขาทำให้นางได้รู้ถึงการมีอยู่ของเทียนเฉิงเพื่อปูทางสำหรับมาเยือนเทียนเฉิงในภายหน้ากู้รั่วอวินจึงมอบยาเสริมความงามให้เขาหนึ่งเม็ดดังนั้นป้าเจิ้นเทียนจึงรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของนาง ข้าก็คิดว่าคำพูดของท่านพี่ป้ามีเหตุผลหลัวเพียวเผยยิ้มเล็กๆพร้อมเอ่ยออกมาเพียงแต่ว่าเทียนเฉิงจะไม่มีคนดูแลไม่ได้ข้าขอเสนอให้ผู้อาวุโสเหล่านี้อยู่ดูแลเทียนเฉิงและส่งทายาทผู้สืบทอดแต่ละพรรคและเหล่าคนหนุ่มสาวอีกจำนวนหนึ่งไปไม่ทราบว่านายท่านเซี่ยคิดเห็นอย่างไร ดีนายท่านเซี่ยนิ่งเงียบไปชั่วขณะหนึ่งก่อนจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเช่นนั้นก็ทำตามนี้เถอะเพียงแต่ว่าคนที่ส่งไปจำเป็นต้องเลือกสรรเสียก่อนข้า ท่านพ่อคำพูดของเขายังไม่ทันได้พูดออกมาก็ถูกเสียงหนึ่งขัดขึ้นทำให้นายท่านเซี่ยขมวดคิ้วมองไปยังด้านนอกห้องประชุมบุรุษในอภรณ์สีครามเดินเข้ามาใบหน้าของบุรุษวัยกลางคนผู้นั้นประดับรอยยิ้มอ่อนโยนโบกพัดในมือไปมามุมปากยกยิ้มบางข้ายินดีรับคำสั่งไปเขาเทียนซาน เจ้าพูดอะไรสีหน้าของนายท่านเซี่ยถมึงทึงพูดด้วยเสียงเย็นๆว่าเซี่ยฉีเพ้อเจ้ออะไรเจ้าไม่ได้ยินสิ่งที่นายท่านหลัวพูดหรือ แต่ละพรรคส่งทายาทผู้สืบทอดไปหาประสบการณ์เจ้าจะมาสอดมือยุ่งไม่เข้าเรื่องทำไม ท่านพ่อเวลานี้พี่ใหญ่นอนป่วยอยู่บนเตียงไม่รู้ว่าวันไหนพิษจะกำเริบเขาจะร่วมการตรวจสอบครั้งนี้ได้อย่างไร ลูกเป็นทายาทรุ่นที่สองของตระกูลเซี่ยเป็นธรรมดาที่ต้องรับผิดชอบภาระหน้าที่แทนพี่ใหญ่ใบหน้าของเซี่ยฉี เปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้มแต่ว่ารอยยิ้มนั้นเป็นแค่พื้นผิวลึกลงไปในดวงตาแฝงไว้ด้วยความอำมหิต บังอาจปังฝ่ามือของนายท่านเซี่ยตบลงกับโต๊ะผุดตัวลุกขึ้นด้วยความกราดเกรี้ยวเจ้าคิดจะแย่งอำนาจของพี่ใหญ่ของเจ้าหรือ อย่าลืมว่าข้าเชิญท่านหมอผีมารักษาให้พี่ใหญ่ของเจ้าเวลานี้เขาจะไม่เป็นไรแล้ว โอ้เซี่ยฉียกยิ้มเช่นนั้นแล้วเหตุใดข้าจึงได้ยินว่าแม้แต่ท่านหมอผีก็หมดหนทาง เวลานี้อาการป่วยของท่านพี่ทรุดหนักจึงเชิญหมอคนนั้นคนนี้ไปทั่วถึงขนาดให้เด็กสาวอายุ สิบแปด สิบเก้า ปีมารักษาท่านพ่อท่านยังอยากให้พี่ใหญ่มีชีวิตอยู่ต่อไปจริงหรือหรือว่าคิดจะให้เขาตายเร็วขึ้น ท่านรักพี่ใหญ่มากมายจริงหรือหือทันใดนั้นกลุ่มคนก็ฮือฮากันแต่แรกพวกเขาก็ได้ยินว่าหมอผีมาที่เทียนเฉิงเพื่อช่วยรักษาให้เซี่ยจือซีคิดไม่ถึงแม้แต่ผู้ที่รักษาคนตายให้ฟื้นคืนอย่างหมอผียังล้มเหลว และที่น่าขบขันไปกว่านั้นนายท่านเซียทุ่มเทความหวังทั้งหมดไปที่เด็กสาวอายุ สิบแปด สิบเก้า ปี ตอนที่สามร้อยสิบสามเรื่องครึกโครมของเทียนเฉิงห้า เจ้านายท่านเซี่ยสั่นสะท้านไปทั้งร่างชี้นิ้วไปที่เซี่ยฉีเดือดดาลจนพูดไม่ออก ท่านพ่อลูกแค่กังวลเกี่ยวกับปัญหาแทนตระกูลเซี่ยเซี่ยฉีเผยยิ้มอ่อนโยนดวงตาเย็นชาคู่นั้นมองไปยังนายท่านเซี่ยอย่างดุดันราวกับว่าอีกฝ่ายไม่ใช่บิดาของตน เซี่ยฉีแม้ว่าเซี่ยจือซีไม่อาจไปได้แต่ก็ยังมียอวี่เอ๋อเวลานี้ยังไม่ใช่เจ้า สีหน้าของนายท่านเซี่ยทะมึงทึงสะบัดชายเสื้อไปมาอย่างแรงพูดด้วยน้ำเสียงเครียด ฮ่าฮ่าได้ฟังดังนั้นนายท่านตระกูลหงเหยียดยิ้มเย็นพูดอย่างประชดประชันนายท่านเซี่ยแม้ว่าบุตรของท่านอาการร่อแร่ใกล้ตายเต็มทีแต่ก็ยังมีอีกคนไม่มีลูกก็ยังมีหลานชายสืบทอดตระกูลเซียหรือว่าคิดจะให้บุตรชายของท่านยอมศิโรราบให้แก่หลานชาย ไม่ว่าอย่างไรก็ดูจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลนัก สีหน้าเหี่ยวชราของนายท่านเซี่ยจากสีเขียวคล้ำเปลี่ยนเป็นขาวซีดและเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นเขียวคล้ำสลับไปมาสองมือกำกันแน่นราวกับจะมีไฟลุกขึ้นโทสะของเขาแทบจะทะลุออกมาจากในอก ตั้งแต่โบราณกาลเป็นต้นมาใครแตะต้องจุดอ่อนของผู้มีอำนาจเท่ากับรนหาที่ตาย และจุดอ่อนของเขาที่ว่าก็คือเซี่ยจือซี มาวันนี้นายท่านหงเปิดปากสาปแช่งบุตรสุดรักของเขามันทำให้นายท่านเซี่ยผู้รักพวกพ้องมาตลอดไม่อาจอดทนนิ่งเฉยอยู่ต่อไปได้ นายท่านหงเจ้าจะต้องชดใช้ต่อคำพูดที่พูดออกมา ตูมไฟโทสะลุกโชนออกมาดวงตาของนายท่านเซี่ยสะท้อนความดุดันและเกรี้ยวกราดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนทั้งยังมีความเดือดดาลที่ปิดไม่มิด นายท่านเซี่ยผู้คนมากมายซึ่งอยู่ที่นี่ล้วนเป็นราษฎรของเทียนเฉิงหรือว่าท่านผู้มีปราณกษัตริย์คนหนึ่งกลับแสดงอำนาจข่มข้าต่อหน้าต่อตาผู้คน หากท่านทำเช่นนี้จริงๆชื่อเสียงของท่านต้องแปดเปื้อนต่อไปก็จะไม่มีใครเคารพท่านอีก นายท่านหงยิ้มเย็นถึงอย่างไรเขาก็มั่นใจว่านายท่านเซี่ยก็ไม่มีทางสังหารเขาอีกทั้งนายท่านอายุมากแล้วมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานเซี่ยจือซีก็ใกล้ตายเต็มทีนับจากนี้ไปตระกูลเซี่ยก็จะตกอยู่ในมือของเซี่ยฉีดังนั้นเวลานี้ต้องประจบประแจงเซี่ยฉี เพียงแต่เขามองไม่เห็นว่าหลังจากที่เขาพูดออกไปเช่นนี้มีคนจำนวนหนึ่งขยับเก้าอี้ออกห่างจากตัวเขา คิดเพียงว่าไกลเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่ก็มีคนจำนวนหนึ่งทำเช่นเดียวกับเขา ทั้งยังคิดเห็นเช่นเดียวกันแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเพื่อประจบประแจงเซี่ยฉี ฮ่าฮ่านายท่านเซี่ยโกรธจัดจนเหยียดยิ้มประชดออกมา แผ่ไอพลังที่แข็งแกร่งออกมาทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความกดดันจนทำให้ทุกคนหายใจไม่ออก นี่เป็นพลังของผู้แข็งแกร่งปราณกษัตริย์นายท่านหงเจ้าอย่านำพาความปรารถนาในทางโลกเข้ามาในเทียนเฉิง ในยุทธภพผู้แข็งแกร่งเป็นผู้ปกครองแม้ว่าข้าไม่ใช่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่อย่างน้อยข้าก็แข็งแกร่งกว่าเจ้า ตระกูลเซี่ยก็แข็งแกร่งกว่าตระกูลหง และที่สำคัญคือข้าคือผู้ปกครองเทียนเฉิง ทั้งหมดที่นี่ข้าตัดสินอย่างไรก็ต้องเป็นไปตามนั้น เจ้าไม่ยอมสวามิภักดิ์หรือ ดีถ้าเช่นนั้นวันนี้ข้าจะให้เจ้ายอมศิโรราบทั้งกายและใจ และจะบอกเจ้าอีกอย่างในยุทธภพนี้ใครมีกำปั้นใหญ่ที่สุดคำพูดของคนผู้นั้นถือเป็นสัจธรรม เทียนเฉิงไม่ใช่แคว้นและนายท่านเซี่ยก็ไม่ใช่ฮ่องเต้ ภายในกลุ่มอำนาจที่ผู้แข็งแกร่งเป็นผู้ปกครองในเทียนเฉิง แต่ไหนแต่ไรมาใครมีอำนาจแข็งแกร่งที่สุดคนผู้นั้นจึงจะมีอำนาจตัดสินใจทุกอย่าง นายท่านหงสีหน้าเปลี่ยนไปเขาคิดไม่ถึงว่านายท่านเซี่ยพูดจาไร้เหตุผลเช่นนี้ รู้สึกเกลียดชังอีกฝ่ายอยู่ในใจ เขาไม่อาจลืมลงได้ความอับอายในวันที่ตนเองถูกจับโยนออกจากตระกูลเซี่ย เมื่อเห็นว่าสถานการณ์ควบคุมได้ยากเข้าไปทุกที ในเวลานั้นเสียงหนึ่งดังมาจากนอกประตูทำให้ร่างของนายท่านเซี่ยแข็งค้าง ดวงตาที่เต็มไป ด้วยความเดือดดาลก็พลันสงบลงมาทั้งยังทอแววตื่นเต้นยินดี ท่านพ่อนี่เกิดเรื่องอะไรขึ้น